สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Kunny Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวลาฟลอร่านะคะ เป็นแบบว่าเป็นการ์ตูนชนิดหนึ่งที่น่ารักมากๆนะคะ ก็จะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครก่อนนะคะ ว่าตัวละครหลักๆของมันเนี่ยจะมีตัวไหนบ้าง ตัวละครหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลิซ่าเบลล่าก็ไม่เกี่ยวนะคะ โรซาลี่นะคะ เป็นสาวอังกฤษมาเท่แต่งตัวสไตล์พัง เธอเป็นอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์ แม้จะเป็นแม้จะดูเป็นคนนิ่งๆ แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นคนชอบของน่ารักมาก ทิวา สาวน้อยจอมแก่นจากเมืองไทย ผู้ห่างไกลจากคำว่าเจ้าหญิงสุดๆ เธอมีนิสัยซื่อๆบองๆร่าเริง เธอมีคู่หูคือแมวไทยชื่อว่าเจ้านิว ราตรีสาวน้อยจากเมืองไทย มืดมนจนใครๆคิดว่าเป็นวิญญาณ นิสัยแปลกประหลาดเพราะเธอชอบสะสมของเก่าที่ดูน่ากลัว อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นแบบตัวใหม่นะ เหมยฮัว สาวน้อยเจ้ากังฟู ทายาทภัตตาคารจีนแห่งตระกูลหยาง เธอจอมเป็นจอมยุทธสาวเจ้าอารมณ์ใจร้อนโผงผาง ไม่เกี่ยวนะ อิซาเบลล่า ยูริ ทายาทตระกูลยากุซ่าแห่งญี่ปุ่นผู้เคร่งครัดในกฎยากุซ่าที่ว่าใครทำผิดต้องตัดนิ้ว ซึ่งเพื่อนๆไม่เคยรู้เลยว่ายูริพกมีดไว้ ยูริพกมีดไว้ที่ไหน และมีมีนิสัยขี้แยและซุ่มซ่าม ตัวสุดท้ายนะคะ นาซิซ่าคุณหนูไฮโซจากฝรั่งเศส เป็นคนปากร้ายแต่จิตใจดี แม้ว่ายอมรับในมิตรภาพของเพื่อนๆ แต่เธอก็ยังเป็นคู่กัดกับทิวาอยู่เสมอๆ ตัวหลักนะคะก็จะมีแค่นี้นะ จริงๆมันมีผู้ชายด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือเราไม่ได้ซื้อมานะคะ มันมีถึงตอนสิบเรามีแค่เจ็ดเล่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์การ์ตูนลาฟลอร่าไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ไปเปิดดูนะ นี้ตอนหนึ่งค้นหาความฝันและผ่านสีสันชมรมจัดดอกไม้ กิจกรรมวัดผลบนเส้นทางฝันช็อกโกแลตโกลาทีเย่ สานฝันชมรมกายกรรมผ่านลีลาระบำฮาวาย ศาสตร์ทำนายลี้ลับกับภารกิจชุบชีวิตไพ่ทาโร ทิวลิปปาร์ตี้ถึงคราวราตรีโชว์ฝีมือ พิสูจน์มิตรแท้ในแดนในแดนทุ่งน้ำแข็งเอสกิโม ดนตรีเยอรมนีกับเสียงสวรรค์ไวโอลิน ค่ะ แล้วก็มีเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค อันนี้เรามีเป็นขับเฟสต้านะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลงคลิปอ่านอาทิตย์หน้านะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า มีแนะนำ อะไรอ่ะ นู่นนะคะ สายลับทูตอาเซียน ลาฟลอร่า กับภารกิจป่วน น่าอ่านนะเนี่ย ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ อันนี้เป็นแผ่นนะคะ เราจะดูปกของมันนะ ก็แผ่นเหมือนกัน ว้าย อันนี้เป็นโปเม่นะคะ นี่ก็โปเม่ อันนี้เป็นโปเม่เยอะมาก อันที่สอง อะไรอ่ะ บันทึกวุ่น จอมเสือขาว เอออันนี้ก็น่าอ่านนะคะเนี่ย โอเม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อย่าลืมไปเปิดดูกันนะ สำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ บ๊ายบาย